สวัสดีครับผมกินเที่ยวฮาเฮ by joe channel ครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนเอ้ย โจมีไก่ย่างไม้ละสามสิบครับผมไม้โคตรใหญ่เลยใหญ่อีหลีเพราะว่าไปหาดูในตลาดนะครับมันบ่มีไม้น้อยเลยก็เลยจัดไม้ใหญ่ๆมากแต่ว่าเขาขายในราคาถูกครับผมนี่ ไม้ละสามสิบบาท แล้วก็เขาแจกไม้ยี่สิบห้าบาทไปนั่งครับผมไปเดี๋ยวไปติดตามเราชมกันครับ ออกลั่นเด้พนีจรเหมือนเดิมครับผมไปคุ้มผ่าถุงแป๊บนึงป้องกันฝุ่นเนาะตามคำแนะนำของท่านผู้ชมครับผม โอเคเราออกเดินทางกันเลยครับผมนี่วันนี้เรามีไมโครโฟนเด็ดๆเหมือนเดิมฮัลโหล test test มวนกุ๊บมวนกุ๊บแดดเกรียงๆเลยมือนี่ครับออกจากหัวเวทเนาะไปครับไป โอเคครับผมออกเดินทางออกล่ากันเลยนะจ๊ะไปลุยมวนกุ๊บไปต้องกันครับจวดจวด
Let's go Yo yo
เออ
มาเรามารำวงเราไม่ดูดกันชงเราไม่ดูดกันชาเฮ้ยเฮ้ยมาเรามารำวงเรามาเดินจงกงในดงชื่อป่าชาวเอ้ยไม่ต้องยืนงงเรารู้จักสวดทรงแล้วมันต้องเข้าตาชาวเอ้ยไม่ต้องกังวลเรารู้จักสวดทรงแล้วก็เจอเข้ามา
เออ ขายครับขายอยากขายอยู่แล้วจอดเลยยอมแล้วยอมแล้วมาเลือกเอาละลูก
ไม้จักบาทครับ
อ่าอันนี้รู้สึกจะยี่สิบห้าบาทอันนี้สามสิบบาทเที่ยวเลย อยากได้มัดหน่อยไม่ใหญ่ได้มัด โอเคลุยขอบคุณครับ ยอมแล้วยอมแล้วเอ้ยเฮาดีเลยวะ
มาใส่เอวไรจ้า
เออ
โยกไหลใส่ไว้มายังไง
ใส่ไว้ใส่ไว้
มาเรามารำวงเราไม่ดูดกันชงเราไม่ดูดกันชา
เออจวดจวดจวด ไปครับ ไก่ย่างนี่จ้าไก่ย่างซอยแรกเข้ามาแล้วสนใจไหมลูก แม่อยู่บ่แต่แม่อยู่เอิญแม่มาซื้อเร็วๆ <laughs> ปีกไก่ครับปีกไก่ไม้ยี่สิบห้าบาทถูกๆไว้กินแรงกับเด็กน้อย ไก่ย่างเลยจ้าไก่ย่าง ปีกไก่ฮ้อนๆมาแล้วครับย่างเสร็จใหม่ๆเลย สวัสดีตอนแรงๆทุกๆท่านนะจ๊ะขอบคุณลูกค้าเก่าใหม่นะครับเด้อ <laughs> มีแต่คนนอนอย่างเงียบทั้งนั้นเลยโอ้ยสบายแท้พี่น้องวันทวัน ตกแรกหน่อยนอนเลิกการเลิกงานแล้วก็นอนพักผ่อนน่ะละ จ้า ไก่ย่างมาแล้วนะจ๊ะไก่ย่าง ไก่ย่างมวนๆไก่ย่างมวนๆโมแมนไก่ย่างแซ่บๆปิ้งไก่มาแล้วครับมาเด้อพี่น้องบ้านปลายทุกผู้ทุกคนพี่น้องป้องปลายทุกผู้ทุกคนนี่ก็เก็บเห็ดมานะเนี่ยไม่รู้จะได้เห็ดหรือเปล่าเนี่ยนะ หมายมาครับเห็ด ได้เห็ดบ่ ปลาได้เห็ดคนละกะตาคือโชคดีเถอะวะ เอาเห็ดมาแลกไก่ย่างเลยเนี่ยไม่ได้ขึ้นเขาเลย
ไม่เท่าไหร่น่ะ
ยี่สิบห้าบาทครับ กับสามสิบบาทมาเลือกเอาเลยไม้ใหญ่ๆ มาถ้าเขาไม่ไม่เนี่ยกินไก่ย่างนี่สุดยอดเลยเด้อ
ไม้จักบาทจ้ะ
อันนี้ยี่สิบห้าครับอันนี้สามสิบ อ่าเลือกกันเลยอะไรก็ได้
เอานี่แยกสองอัน
อ่าได้ครับจะเป็นสองสองสองห่อครับโอเคครับ
ได้น้อย
มาเลือกเบิ่งมาเลือกเบิ่งครับ
ใช่ปะ
ขึ้นเขาทั้งเที่ยวต้องได้อยู่แล้วเนาะบ่หน่อยกระไรมันบ่
แม่น ไม่ยืมหา
ยี่สิบห้ากับสามสิบครับ
อันนี้อันนี้สามสิบ
สามสิบแม่นครับ มื้อนี้ไปเอาไก่มีแต่ไม้ใหญ่ๆ
อืมเอาสองไม้
โอเคครับ นี่ชุดมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนครับ เอาอีกชุดนึงให้
นี่จะเอาเงี้ยหนังมันเหรอ
เลือกเลยครับเอาตามสะดวกตามสบายใจเลย โอเค จับยากแท้ ห้าสิบบาทขอบคุณครับผม แป๊บนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ
อืม
ชุบ สองไม้ ไม่ฮะสามสิบบาทไหมครับ
อืมไม่ละยิ้มหา
ยี่สิบห้าหนึ่งกันป่ะ
อืม
ยี่สิบห้าหนึ่งสามสิบอันหนึ่ง อ่าน้ำจิ้มเด็ดๆพร้อมแถมให้อีกต่างหาก
เออให้น้ำจิ้มพร้อม
แม่นครับตรงนี้น้ำจิ้มให้พร้อมแซ่บๆไปน้ำกัน ห้าสิบห้าบาทครับผมแต่ทองสี่สิบห้า สี่สิบห้าบาท โอเคขอบคุณหลายๆครับที่อุดหนุนนะครับเด้อ
เออ
เหลือยี่สิบห้าบาทหนึ่งไม้ โอเคครับผมขอบคุณลูกค้าเก่าใหม่นะครับที่อุดหนุนจวดจวดจวดขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับเจอกันใหม่คราวหน้านะจ๊ะ เอ้ยโอเคมาเต้นหน้าฮันให้หน่อยเร็ว มึงเองมานี่มานี่มาเต้นนี่เร็ว
I passing by.
เออ เฮ้เฮ้เฮ้
Now my back to see you there just one more time.
อันนี้คือดาวเต้นบ้านถาวรเลยครับผม มีรถแห่จุใส่เพิ่นสิอยู่หันละเออ
See you, see you, see you every time.
เออเออโยโยโยเออ
No, I,
เออ
I, I like your style.
เฮ้เฮ้เฮ้
You make me, make me, make me wanna cry.
หมดปุ๊บ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไก่ย่างไปกินไม้หนึ่ง
Back to see you there just one more time. So
เดี๋ยวให้ไก่ย่างไม้หนึ่งนะ
จ้า
เต้นสวยเต้นสวยรางวัลเต้นสวยเอาไก่ย่างไปกินเลย อันนี้ไก่ย่างไม้หนึ่งให้อุ้งอิงไปกินเด้อร้อนๆเลยเด้อ
จ้า
โอ้ยกินกับข้าวนะ
จ้า
โอเคจ้า เดี๋ยวมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ
จ้า
กินกับน้ำจิ้มนะ โอเคไปขอบคุณครับขอบคุณครับไปกินข้าวกินข้าว ดีใจหลายได้ไหมไก่ย่าง ครับ
I said, dance for me, dance for me, dance for me, oh.
ไปครับผมลุยต่อลุยต่อลุยต่อจวดจ้าจวดจ้า
Never see anybody do the thing you do before.
เหลือหกไม้ตอนนี้ให้อุ๋งอิงไปหนึ่งไม้
They say, move for me, move for me, move for me, yeah.
<laughs> เต้นน่ารัก เต้นสวย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
When you're done, I make you do it all again.
ไก่ย่างปะครับร้อยทางหุ่นไก่ย่างบ่
They say, move for me, move for me, move for me, yeah.
เอามาทางผียังมาพอกันอย่างนี้เนาะ
When you're done, I make you do it all again.
<laughs> แต่เป็นธรรมดาเนี่ยนี่
They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh.
ไอ้หนุ่ยก็เลย ฮะ
I never see anybody do the thing you do before.
เอารถไม่ยังเหรอรถเสียเหรอ อ๋อ ว่ามีน้ำแก้บ่ช่างนี่ ฮะ กับแก้มไม่ไก่ย่างนี่เหรอสนใจบ่ อ่ามันต้องยังสั้นไหม จวดเลยแล้วทางนั้น สวัสดีครับ ครับผมครับครับ จังไม่ครับไอ้หนุ่ย จังไม่
นี่ยังแซ่บเลย
มีไก่ย่างครับผมเป็นน่องไก่ครับย่างนัวๆเลยกินกับเราถือกันหลาย <laughs> จะบอกใส่ไม่เลยเต้ นี่ไก่ย่างเหมือนหัวเลยลูกพี่อร่อยอร่อย จังไม่ดี
เบิ่งก่อนแม่ล่ะ
อ่ามาเบิ้งมาเบิ้ง มาเบิ้งให้ถึกใจ ไก่ย่างมาหามมาไก่ย่างเร็วๆ พี่เร็วๆพี่พี่
โอ้นี่บ่
โอ้ย นี่ครับ มันนี่
ตำตำใส่บักม่วงพอดีเลยเนาะ
โอ้เจ้าเลยเหรอทำไว้แก้วเอาจังไหม
สองก็ได้เนี่ย
จัดสองไปเลยเนาะหกสิบบาทครับผมไม่ละสามสิบ
อ่าได้เนี่ย ผมมีน้ำจิ้มให้บ่
มีครับน้ำจิ้มมีเราครับ น้ำจิ้มรสเด็ดของเรามีอยู่แล้วสามสิบบาทครับมาอุดหนุนให้เร็ว โอเคครับผมเดี๋ยวทอดให้
มา บอ
ยี่สิบบาท
ละสิบบาทดิ ละสิบบาท
เอาตายแล้วตกลงไอ้บ่ลงตัวขอบคุณหลายๆครับเป็นหนึ่งครับ
เอาให้ทำไม เราออกสิบบาทสามคน
เออเอาเอาเอาเคลียร์กันให้ลงตัว
สามคนคนละสิบ
จังหวะจังไม่ละ
เอาไม่เดียวครับ
ไม่เดียวจัดไป แถมน้ำจิ้มโอเคบอซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง มาตรฐานเนี่ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ
ออกช่องเหรอ ออกช่องเหรอ
ออกช่องบ่มาออกช่องแล้ว
บอครับ
ฝากเพจเด้อฝากช่องเจ้าของน้ำ
ผมไม่ช่อง
โอ้ผมมีช่องเสียใจเลย
เบิ่งอย่างเดียว
โอเคขอบคุณครับผม ไปกินในธงบ่ มีแผนหรือเปล่าไปกินในธงอ่ะ อันตรายเลยช่วงนี้ไปขอบคุณหลายๆครับผมที่อุดหนุนครับ เหลือสองไม้
ตัวคุณหน่อยเหรอ
ครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าเก่าไม้นะครับเด้อขอบคุณไอ้หนุ่ยด้วยนะครับที่อุดหนุนสองไม้แล้วก็มีเด็กน้อยกินตาแหลงบ้านทางบ้านกินรถสวนมาขอให้เขาเจ้าซื้อก็ช่วยซื้อไม้นะครับเฉลี่ยเขาก็ละสิบบาท <laughs> ตาที่โตกันได้แซ่บเหมือนกันอยู่เด้อขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่อุดหนุนครับลูกค้าเก่าไม้กันเลยขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับไปต่อแล้วรอแล้วนะ ก็เลยรู้ว่าได้ไปเป๊กเดียวหนึ่ง ไก่ย่างไม่เป็นไรแล้วครับเหลือสองไม้แล้วซอยอุดหนุนได้เร็วจะได้เข้าบ้าน
ไม่ได้เริ่มมาจากสันดานสัตว์
เออเอา
เราเป็นเด็กเมื่อเริ่มมาว่า
เชอเชอเชอ
มาที่เดี๋ยวไปฟังเขาคนหนึ่งหากว่าในชื่อว่ารักเธอที่สุดน้องก็สวยนิดทุกเวลาเลย
เออ แม่มา
ไม่ทำให้ใคร
กินวันแล้วบอกแม่มาซื้อแล้วสองไม้แล้วเร็ว
หาของ
ไม่จักบาท
อ่ะสองไม้ลดไป
แถมให้แล้ว
อ่า ห้าสิบบาท โอเคบ่ไม้ละสามสิบ
หลาย
ร้านตัวหาของ
อันนี้ไม้ละสามสิบไม้ไง
ร้านตัวหาของแถมมาให้แล้ว
ได้ได้ได้
เอาเอาสองอันเอา
เออสองไม้ห้าสิบบาทพอให้ลง
ไปไปกินพากันไปกิน
ลดให้ เออหลายๆคนกินน้ำมวล
เจ๊
เย่เจ้หมดพอดีมาเหมือนบ้านพี่กุลอีกแล้ว
ได้แล้วครับ
เป็นป้ายชุดไทยตลอดเลย เอาน้ำจิ้มไปเยอะเด็กเยอะเอาน้ำจิ้มไปสามถุง
ลองกินมันกินบ่เบิดเด้
บ่เออโอเค
ที่ไปเราบอกเนี่ย
ไปแล้ว
ไปแล้ว
หาเธอ
ลองตู้สไปเราก็หลานแล้ว
โอเค
จงไปแม่กินน้ำด้วยเอาไปพากันไปกินข้าวพ่อกำลังกินข้าวไป
เดี๋ยวทอนให้ห้าสิบบาท ไปเห็นพ่อกินข้าวน้ำ
ไปไปกินข้าว
ไม่อยากบ่ยังไงกินเอง
โอเคขอบคุณหลายๆมู จวดจวดจวด
จงไว้ไม่นึงน้องไปให้อยากให้มันกินพ่อมันก็เลย จงไว้ไม่นึง
โอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็รถเล่ของไอ้โจก็มาจบที่บ้านเพื่อนอีกแล้วเพราะว่ามาเสร็จนี่เพื่อนก็อุดหนุนตลอดเลยก็เป็นความรู้สึกดีๆครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมเลยครับเป็นกำลังใจให้บ้านถ้าว่ามันก็ซื้อดีครับผมอุดหนุนดีจังซี่ล่ะให้ของดีของแซ่บของสะอาดให้ท่าน ท่านที่อยู่ในบ้านทาวานก็เพื่อนก็อุดหนุนเฮาดีจริงๆแหละครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมจนจบคลิปครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวจวดกันต่อไปเบิ่งอยู่หน้าบ้านจักสิเหลือบ่เหลือบ่ก็ย่างหาซิปใหม่แล้วครับช่วงนี้เนาะโอเคสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เอาซาลาเปากับมาที่นี่เธอ ไปจวดต่อครับ